มุกจะกลับไปเมืองไทยทำไมอ่ะ งานของลูกที่เนี่ยกำลังไปได้สวยนะลูก
มุกทราบค่ะ แต่มุกคิดว่ามุกได้พิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้ว ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน ไม่มีอะไรที่มุกอยากจะทำแล้ว มุกถึงอยากกลับบ้านไงคะ
ก็ที่นี่ไงอ่ะบ้านของมุก
ไม่ใช่หรอกค่ะ ถึงที่นี่จะมีคุณพ่อ มีครูลิลลี่ มีน้อง แต่ที่ที่เดียวที่ทำให้มุกรู้สึกว่าเป็นบ้าน ก็คือเมืองไทยค่ะ
เอาเถอะ ตอนนี้มุกก็โตแล้ว ไม่ใช่เด็กเล็กๆเหมือนเมื่อก่อน พ่อคงจะห้ามอะไรมุกไม่ได้แล้วล่ะ
คุณพ่อยอมให้มุกกลับเมืองไทยแล้วใช่ไหมคะ
เพราะในเสือใช่ไหม มุกถึงอยากจะกลับจากเมืองไทย
พี่เสือไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้มุกอยากกลับเมืองไทยหรอกค่ะ
แล้วอะไรอีกล่ะมุก มุกคิดถึงแม่ คิดถึงพี่เพชร หรือพี่พลอย หรือมุกคิดถึงเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่ไม่ได้ติดต่อกันเลย ตั้งแต่มุกจากเมืองไทยมา เวลาเปลี่ยน ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนนะมุก puppy love วัยเด็กอ่ะมันจบไปตั้งนานแล้ว มีแต่มุกคนเดียวเท่านั้นแหละที่ยังสตาร์ฟมันเอาไว้ อย่าวาดฝันอะไรไว้มาก พ่อไม่อยากเห็นมุกเสียใจ
ไป
นี่มันอะไรกันซอ มึงจำไว้นะอีพะโล กูรวยเมื่อไหร่อ่ะ กูจะมาเอาคืน
อกหน้าต่างเกิดเรื่องร้ายๆจะถูกใครๆทำร้ายฉันไม่หวาดกลัวเธออยู่ข้างฉันเสมอ
นะ โอเค แล้วจะนัดโอนกันเมื่อไหร่ดีล่ะ
ผมจะให้ทางทนายติดต่อเสียไปอีกทีแล้วกันนะครับ
ได้เลย แต่ผมถามหน่อยเลยนะ นึกยังง่ายไปซื้อที่ดินทำตลาด กว่าจะได้ทุนคืนมันใช้เวลานานนะ สู้เอาไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่าไหมล่ะผมแนะนำให้ได้ด้วยเออ
ขอบคุณมากนะครับเสีย แต่เผอิญผมมีอดีตฝังใจกับตลาดริมน้ำ ถ้าตลาดจะต้องถูกปิดจริงๆ ผมอยากเห็นมัน ย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ
อืม <laughs> เข้าใจละ เออ ไอ้เรื่องที่ผมฝากให้คุณพยัคฆ์คิดน่ะ จะให้คำตอบผมได้ยังล่ะ ภาคของผมนะต้องการคนที่ดีแล้วก็มีฝีมืออย่างคุณพยัคฆ์เนี่ยไปร่วมงานด้วยจริงๆนะ
ผมทำมาค้าขาย ไม่สันทัดเรื่องการเมือง ขอบคุณมากนะครับที่ทางพรรคเสียให้เกียรติผม
เป็นตัวดีดักน้ำมึง ว่าตามตื้มอยู่หลายปีดีดักนะ ยังทำท่ามากอยู่ได้ ถ้าไม่ติดว่ามันดังมันรวยแล้วก็หน้ามันโอ้ก็ไม่อยากมอง
แต่คนที่ชอบมันก็มีอยู่เยอะนะครับเสี่ย
ก็ใช่อะสิ แต่มันกำลังแย่งที่ทำตลาดกับเพนพิสุทธิ์ ตอนนี้ยังไม่น่าจับมือกันได้
เท่าที่ผมรู้มา ตอนนี้ ไอเสียเสงมันตกลงขายที่ดินใกล้ๆสถานีรถไฟให้เสือแล้วครับ เหลือที่ดินติดกันอีกไม่กี่แปลง ก็คงจะเป็นที่ดินผืนใหญ่พอที่จะเปิดตลาดได้ครับ
เป็นไงอ่ะ ทีนี้เชื่อผมหรือยัง ถ้าลองไอ้เสียเสงกับไอ้เสือมันจับมือกันได้แบบนี้เนี่ย อย่าว่าแต่เปิดตลาดเลย เก้าอี้สอสอของคุณน่ะ มันต้องสะเทือนแน่
ก็ให้มันรู้ไปสิ ว่าคนอย่างฉัน จะแพ้ลูกโสเภณีประจำจังหวัดอย่างมัน เป็นตายยังไงฉันก็ไม่ยอมเสียเหลี่ยมให้เด็กคนนั้นเด็ดขาด
แล้วคุณจะทำยังไงฮะ ที่ดินตรงแสลงนะมันไกลมากนะคุณ ยังไงพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันต้องอยากเช่าที่ตลาดของไอ้เสือมากกว่าตลาดของคุณแน่
ฉันจะเปิดตลาดฝั่งตรงข้ามกับมัน ให้มันรู้ไปสิ ทำเลดีบวกความเป็นสสของฉันพ่อค้าแม่ค้าจะเลือกใคร
ก็ดีนะครับคุณป้าเราจะได้อย่างคะแนนเสียงไปในตัวเพื่อจะปรับกลยุทธ์ได้ทัน
ไม่มีอะไรต้องปรับหรอกเศษ เราชนะเห็นเห็นอยู่แล้ว
นี่คุณ แต่ที่ดินฝั่งตรงข้ามเนี่ยราคามันสูงกว่ากันมากนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปลงทุนมากกว่ามันนะ
ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ เงินฉันมี ราคาเท่าไหร่ฉันก็สู้ เดี๋ยวเสียโทรไปหาทนายยุทธนาให้จัดการเรื่องสัญญา แล้วรวบรวมซื้อที่มาให้ได้ ได้เรื่องยังไงให้ยุทธนาโทรกลับมาหาป้าอีกทีหนึ่ง
ครับคุณป้า
ซอ
อย่ายุ่ง
ซอ ซอ ซอ
ไป
นี่มันอะไรกันซอ อยู่ๆจะมาไล่ส่งยุ้ยอย่างนี้ได้ยังไง บ้านหลังนี้ยุ้ยก็อยู่มาตั้งหลายปีแล้วนะ
ใช่หลายปี แล้วสบายมาพอเลี้ยว ผัวว่าอีเสียเงินให้น้องเลิกไปตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ ตอนเนี้ยอีตายไปเลี้ยวพวกเลี้ยวอย่างหน้าด้านหน้าทองจะอยู่ตายเหรอฮะ หน้ามันยังไอ
โถ่ย
ช่างเถอะพี่ยอ ซอเขาพูดถูกแล้ว ที่ผ่านมาพวกเราก็ได้มาเยอะ เมื่อคุณหยางแกเสีย ก็สมควรที่พวกเราจะต้องไปสักที
มึงจำไว้นะอีพะโล กูรวยเมื่อไหร่อ่ะกูจะมาเอาคืน
พี่ยอ พี่ยอไปได้แล้วพี่ยอ
ไม่น่าเชื่อ แค่สิบกว่าปีแกจะมาได้ไกลขนาดนี้
ไม่มีข้อสงสัยอะไรแล้วเรามาคุยวาระสุดท้ายกันต่อเลยนะคะ เพื่อการวางตัวผู้สมัครสสเพื่อเลือกตั้งซ่อม ดิฉันขอเสนอชื่อเพชรพิสุทธิ์ลูกชายดิฉัน เข้าที่ประชุมใหญ่ของพรรคอาทิตย์หน้า ลูกเพชรก็ช่วยงานพรรคมาหลายปี ประวัติก็ไม่เคยด่างพร้อย คิดว่าทุกท่านคงไม่คัดค้านนะคะ
คุณเพชรช่วยงานพรรคมานาน ความสามารถเป็นที่ประจักษ์ แต่ผมว่านะให้ลองงานในระดับท้องถิ่นก่อนไม่ดีกว่านะครับ
แสดงว่ามีคนไม่เห็นด้วยเหรอคะ
ผมคนหนึ่งแหละครับที่ไม่เห็นด้วย